Is this another checkpoint?
มี checkpoint เพิ่มเติมเหรอครับ ใช่ครับผม Next เข้ามาเลยครับ Come on.
Oh, this is bullshit.
ไร้สาระชิบหาย
Than half the people.
ฉันสะอาดกว่าคนทุกคนที่คุณปล่อยเข้าไปอีก <laughs> คุณ คุณมาจากดาวไหนอะเอ้ยสะอึกด้วย โอ้โห ทั้งผิว ทั้งลูกตา คือทุกอย่างอะที่แบบ ที่ที่จะเหี้ยได้คือเหี้ยหมดเลยอะตอนเนี้ย <laughs> อะไรที่ว่าใน database ว่าเหี้ยน่ะคือเหี้ยหมดเลยตอนเนี้ย ทั้งตัวเลยครับ เลอ นะฮะ ผิวสีซีด อืม